มาจิมาเธอร์ โอสุมิยุกิ คุณแม่สุดแกร่ง ผู้ใช้วิชาน้ำแข็งเย็นอย่าเยือก
Element แห่งน้ำแข็งที่เปล่งประกาย จอมเวทสีขาว มาจิ มาเธอร์
มิยุกิแม่ของพี่น้องมาจิเรนเจอร์ทั้งห้าคนเธอได้เลี้ยงลูกเพียงลำพังหลังจากที่โอสุอิซามุผู้เป็นพ่อได้หายสาบสูญไปมิยุกิเป็นแม่ที่อ่อนโยนและใจดีกับทุกคนในช่วงแรกเธอเก็บความลับของครอบครัวเกี่ยวกับการใช้เวทมนต์เอาไว้จนกระทั่งมีการบุกรุกจากเหล่าอินเฟรเซียบนโลกทำให้เธอจะต้องบอกความจริงกับลูกๆและมอบอุปกรณ์แปลงร่างให้เด็กสุดก็จะให้ยากนิดนึงช่วงต้นของเรื่องเธอได้แปลงร่างเปิดฉากเข้าต่อสู้กับบูซาที่ได้บุกรุกเข้ามาอย่างดุเดือดแต่ก็ได้พ่ายแพ้ลง จนทุกคนเข้าใจว่าเธอได้ตุยไปแล้วแต่ในภายหลังปรากฏว่าเธอยังมีชีวิตอยู่จากการมีสติเพียงชั่วครู่ของบูซาร์ทำให้สามารถดำเนินการได้ทันท่วงทีโดยถูกเทพนรกทอสนำดวงจิตของเธอไปเก็บสะสมไว้สามีภรรยาจะจัดการกันลงได้ยังไง
เรเจลที่ความทรงจำกลับมาในช่วงพริบตา ได้ใช้เวทมนต์เปลี่ยนผู้หญิงคนนี้กลายเป็นแสง แล้วส่งไปที่สวนดอกไม้แห่งวิญญาณอย่างนั้นเหรอ
เมื่อแม่กลับมาได้ปกติทุกอย่างก็โชว์เทพให้ลูกๆดูซะเลย
อีมาชิเน่
ช่วงที่กลับมาได้ก็ยังต้องคงช่วยพ่อในการไปจัดการอื่นมาอีกแต่ก็นะอยู่กันมาตั้งนาน